คือผมว่าเนี่ยนะครับความตัวตรงกับประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ค่ะ
การได้รัฐบาลพันอย่างเนี้ย นะครับคือหมายความว่าเนี่ยนะครับ ทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่ประกาศทั้งหมด
อืม
ยอมตระบัดสัตย์ทรยศกับประชาชน ประชาชนไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องไปทะเลาะกันเองต่อ นะครับเพราะแต่ละฝ่ายมันก็โดนหลอกกันทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น การที่ประชาชนก็จะสามัคคีกันไอ้พวกนี้เนี่ยมันรับไม่ได้และคาดไม่ถึงว่าคนจะออกมาขนาดนี้
อืม
และที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่า นะครับต้องการเนี่ยนะครับชี้นำมาตลอดทุกวัน
อืม
เรียกรัฐประหารเรียกรัฐประหารเนี่ยครับพอคุณสนธิเนี่ยครับพูดเชียวซึ่งไม่ได้เป็นการเรียกร้องการรัฐประหารนะโอตะครุ ผมก็บอกว่าถ้าคุณทำหน้าที่ฝ่ายค้านจริงเนี่ย นะครับบัดนี้เนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะคุยโทรศัพท์กับสมเด็จฮุนเซน
อืม
เพราะหลังจากอภิปรายคุณอุ๊งอิ๊งเสร็จเนี่ย ในประเด็นตั๋ว พี เอ็น สนามกอล์ฟอันพายที่ดินเขาใหญ่เนี่ย ไม่ยอมไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญต่อ
อืม
นะครับตอนแรกว่า จะโรยเกลือปรากฏว่าเอาน้ำราดยังไม่ได้เลย นะครับก็คือนะครับไปที่กรมสรรพากรก็รู้อยู่แล้ว
<chuckles> อืม
นะครับว่าสังกัดกระทรวงการคลังนะครับของพรรคเพื่อไทย นะครับอ้างว่าไม่ต้องการหอกทมิฬแทงทมิฬ แต่ปรากฏว่านะครับ ใช้กรณีนี้กับศักดิ์สยามชิดชอบได้ล่าสุดเนี่ยใช้กับพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานได้
อืม
นะครับแต่อุ้งอิงเนี่ยใช้ไม่ได้แม้กระทั่งวันนี้เหมือนกัน ภูมิใจไทยต้องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับพรรค ประชาชนก็ไม่เห็นด้วยแม้ขนาดเรื่องใหญ่จะตาย
อืม
นะครับก็สงสัยกันว่า นะครับคุณเล่นอะไรของคุณอยู่
อืม
นะครับคือหมายความว่าคุณ ต้องการจะตบตาคนทั้งบ้านทั้งเมืองกันหรือยังไง
อืม อืม คือคุณจตุพรกำลังตั้งคำถามกลับไปที่พรรคประชาชนในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของตัวเองกับสัมพันธ์กับทางพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็น่าสงสัยไง
อืม
ผมเคยพูดเลยว่าหลังจากที่เขาไม่ยอมยื่นไอ้สามเรื่องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ผมก็บอกว่า พรรคเพื่อไทยนี่โชคดีที่สุด ที่ได้มีพรรคพลังประชาพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เพราะนี่นะครับก็แค่ตบจูบตบจูบไม่มีอะไร นะครับ acting ไปอย่างนั้นไม่เอาถึงตาย
อืม
นะครับอภิปรายนี่นะครับแสดงโวหารเสร็จก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับที่มีผลทางกฎหมายเพราะนี่นะครับถ้าเขาเนี่ยนะครับโรยโรยเกลือตามที่ประกาศนั้น
อืม
เขายื่นศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าเขาบอกว่ามาตรฐานเขาไม่ทำเนี่ย แล้วคุณมาทำไก่พิเชษเชื้อเมืองพานตอนหลังนี่ได้ไง
อืม
เห็นไหมไม่ทำกับอุ้งอิงคนเดียวอ่ะ
ม อืม หมายถึงว่ามันมีอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เขายกเว้นให้สำหรับแพทองธาร
เห็นไหมเรื่อง นี่ไง
อืม
ดีลฮ่องกงกันมาเนี่ยครับฝันลมๆแล้งๆอ่ะ
อืม
ผมบอกเลยว่ากระแสสูงก็จริงแต่ไม่ซื่อตรงกับประชาชน
อืม
เล่นละครตบตากับประชาชน คุณมีหน้าที่อะไร ในการเรียกให้ประชาชนถอนตัวจากจากการชุมนุม
อืม
คุณวิเศษวิโสอะไรมาจากไหน แล้วคุณไม่เห็นว่าเขาก็ยืนยันว่าไม่เอาการรัฐประหาร นะครับแถลงการมีทักบรรทัดไหม
อืม
ที่เรียกร้องการรัฐประหาร นะครับแล้วเวลามีรัฐประหารเนี่ยคุณจะอยู่สู้ไหม ลองอธิบายความกันไปเลย
อืม
ทีนี้ผมก็บอกว่าเนี่ยนะครับมันเหมือนเนี่ยนะครับร่วมมือกันไง แต่ว่าเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าไอ้การที่ไม่ยอมยื่นศาลรัฐธรรมนูญกรณีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
เจตนาชัดเจนแต่ว่าถ้าคุณมาตรฐานกันเป๊ะเนี่ยไม่ยื่นใครสักคนนี้ก็ว่ากัน
อืม
เห็นไหมศักดิ์สยามชิดชอบยื่น พิเชษฐ์เชื้อเมืองพานไม่กี่วันนี้ยื่นหลังจากอุ๊งอิ๊งอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหามาตรฐานอะไรกันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม